สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการ ตั้ง โทนนะครับ วิทยุสื่อสารรุ่น FT4T ยี่ห้อ Yaesu นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะสอนทั้งโทนตั้งการตั้งโทนดิจิตอลแล้วก็โทนอนาล็อกด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรากำหนดช่องที่จะใช้งานนะครับ หรือว่า ตั้งช่องให้ตรงกับ เครื่องที่มีอยู่แล้ว หรือถ้าไม่มีเครื่องเพิ่งเริ่มการใช้งานนะครับ ให้กำหนดช่องได้เลยนะครับ รุ่นนี้มีอยู่ 160 ช่องนะครับ ก่อนที่จะกำหนดช่องให้สังเกตตรงนี้ดูดีๆนะครับ มันจะมีหน้าต่างการใช้งานนะคือหน้าต่าง A กับหน้าต่าง B นะครับ ตัวนี้ จริงๆใช้ได้ทั้ง2หน้าต่างครับ แต่ว่า แนะนำให้ใช้ให้ตรงกันก็คือ ถ้าจะใช้หน้าต่าง A ก็ให้ใช้หน้าต่าง A B ก็ใช้หน้าต่าง B นะครับ เพื่อที่จะไม่สับสนเวลาใช้งานนะครับ พอเลือกช่องที่จะใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่มด้านข้าง1ครั้งก็คือปุ่มด้านล่างสุดนะครับ ค้างไว้ครับ หน้าจอก็จะขึ้นมาเมนูแบบนี้นะครับ บางท่านก็ถ้ายังไม่มีการเข้ามาในเมนูนี้เลยนะครับมันก็จะเป็นเมนูแรก เมนูแรกก็จะเป็นนี่ครับ ให้เลื่อนไปที่เมนูที่35กดเดินหน้าหรือถอยหลังก็ได้นะครับ เมนูที่35ให้เลือกชนิดโทนนะครับ พอมาถึงเมนูที่35ให้กดปุ่มด้านข้างด้านล่างอีกทีนะครับ แล้วกดเลื่อนครับ เดี๋ยวจะ สอนการตั้งโทนอนาล็อกก่อนนะครับ เพราะว่าหลักๆที่ใช้อยู่ก็จะมีโทนอนาล็อกกับดิจิตอลนี่แหละครับ โทนอนาล็อกนะครับ ก็จะเป็น TSQL นะครับ พอเจอตรงนี้แล้วให้กดปุ่มด้านข้างอีกทีนะครับ ทีเดียวครับ กดเสร็จมันจะเด้งกลับมาที่เมนูหลักนะครับ เสร็จแล้วครับ ให้เลื่อนไปที่เมนูที่37นะครับ Inflex นะครับ แล้วก็กดปุ่มด้านข้างทีนึงครับ ตัวนี้คือตัวเลขที่เราต้องมาตั้งนะครับ คือถ้ามีเครื่องที่ใช้งานก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะ ก็คือเข้าไปดูโทนเขาก่อนว่าเขาใช้โทนอะไรนะครับ แต่ว่าแต่ละยี่ห้อมันจะ การเข้าโทนหรือว่าอะไรจะเข้าไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้า ยังไม่มีการตั้งโทนก็คือให้เลือกได้เลยครับกำหนดได้เลยครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น 103.5 นะครับ แต่ว่าสังเกตดูด้านหลังมันจะมีคำว่า R ขึ้นมานะครับ ตัวนี้คือโทนรับ เราต้องตั้งโทนส่งด้วยนะครับ ให้กดดอกจัน1ครั้งครับนี่ครับ ดอกจัน ปุ๊บตัว T นะครับ ตรงนี้ตัวเลขก็ต้องตั้งให้ตรงกันนะครับ 103.5 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่มด้านข้าง1ครั้ง มันจะเด้งกลับมาที่เมนูหลักนะครับ นี่คือตั้งโทน อนาล็อกคือเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้กดคีย์ส่งครับ คือเป็นการเคลียร์เมนูออกมาที่หน้าจอหลัก นะครับ ก็คือเสร็จแล้ว โทนรับโทนส่งเป็นโทน อนาล็อกนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่า จะตั้งเป็นโทนดิจิตอลก็คือเข้าเหมือนกันครับ เข้าไปที่เมนูนะครับ กดปุ่มด้านข้างค้างไว้ หน้าจอก็จะขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ ให้เลื่อนไปที่เมนู 35 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดปุ่มด้านข้างทีหนึ่ง คราวนี้ตรงนี้เลื่อนไปที่ คำว่านะครับ DCS เป็น digital tone นะครับ แล้วก็กดปุ่มด้านข้างอีกทีหนึ่งครับ ทีเดียว ตึ๊ดนะครับ คือเสร็จแล้วเรา เปลี่ยนชนิดเป็นชนิดโทนดิจิตอลแล้ว คราวนี้ก็เลื่อนไปที่เมนูที่ 10 ครับ คือเราเข้าไปกำหนดตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มด้านข้างอีกที นะครับ ตรงตัวเลขตรงนี้ก็คือกำหนด ตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น 32 นะครับ แล้วก็ ตั้งโทนส่ง ด้วย นะครับ ตัว T ก็ต้องเป็น 32 เหมือนกันนะครับ พอตั้งเสร็จแล้วก็กดปุ่มด้านข้างทีหนึ่ง แล้วก็กดปุ่มส่งทีหนึ่ง มันจะเด้งกลับมาที่หน้าจอหลักนะครับ สังเกตดูนะครับ สัญลักษณ์มันจะเปลี่ยนเป็น DCS ก็คือตัวนี้เป็นโทนเป็น digital tone ก็คือสามารถที่จะเลือกใช้งานได้ทั้ง 2 ชนิดนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือให้สังเกตให้ดูเครื่องที่ใช้งาน อยู่แล้วนะครับ ว่าใช้โทนอะไรก็เราก็ตั้งให้ตรงกับเขา ถ้าไม่มีเราก็แค่ถ้าไม่อยากเป็นเครื่องที่เราซื้อไปใหม่ อาจจะ เพิ่งเริ่มการใช้งานก็คือกำหนดได้เลยครับ สามารถใช้ได้ ทั้งสองชนิดโทนนะครับ สำหรับการตั้งโทนก็จะมี เท่านี้ครับ